พลังบุญพลังเสน่ห์ของคุณใน 24 ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยอานุภาพรุนแรงทันทีทำให้มีคนลืมคุณไม่ลงลืมคุณไม่ได้ สุดท้ายจะกลับมาหาคุณไง congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์พลังเสน่ห์พลังบุญของคุณนั้นนะสัมพันธ์กับคลิปนี้ที่กำลังจะบอกให้คุณได้รู้ตัวทันทีว่าเสน่ห์ของคุณ มีพลังงานค่อนข้างดีและพลังบุญของคุณก็ต้องบอกเลยว่าดีมากด้วยเช่นเดียวกัน มันจะทำให้ คนที่ พยายามจะตัดใจจากคุณหรือคนที่ห่างหายไปจากคุณเขาจะลืมคุณไม่ได้เพราะความดีของคุณที่สร้างไว้มันอยู่ในความรู้สึกอยู่ในจิตใจอยู่ในหัวใจของเขาในช่วงเวลานี้หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า ความดีที่คุณสร้างไว้กับเขานะมันจะผุดขึ้นมาในความรู้สึก ในหัวใจนะหรือในความคิดของเขาขึ้นมาใหม่วนเวียนใน 24 ชั่วโมงนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะทำให้เขาลืมคุณไม่ได้เขาลืมคุณไม่ลงและสุดท้ายอาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งแบบงงๆก็ได้นะคะ สำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ที่มันอาจจะห่างหายกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นคนคุยก็ได้หรือแฟนก็ดีนะคะ ที่อาจจะหรืออาจจะยังคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะแบบอยู่ในช่วงเวลาระหองระแหงที่อาจจะแบบอยากจะจบกันไปอยากจะแยกทางกันไปอยากจะแยกย้ายกันไปหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะแต่อาจจะยังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนหรืออาจจะตัดสินใจไปแล้วก็ได้นะหรือเพิ่งเลิกลาไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันดูเหมือนกับว่า 24 ชั่วโมงนี้พลังบุญพลังเสน่ห์ของคุณมันทำงานดีทำให้ ความดีของคุณอ่ะมันไปอยู่ในความคิดในความรู้สึกและอยู่ในจิตใจหรือในหัวใจเขาทำให้เขาอยู่ๆก็นึกถึงคุณงามความดีของคุณขึ้นมานะและลึกถึงคุณงามความดีของคุณขึ้นมาหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความรู้สึกของเขาอาจจะชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณทำดีกับเขามา มากแค่ไหน คุณทำเพื่อเขามากมายเพียงใดจนทำให้เขารู้ซึ้งในหัวใจว่าเขา รักคุณมากแค่ไหนแล้วคุณดีกับเขามากขนาดไหนจนทำให้เขารู้สึกลืมคุณไม่ได้ตัดใจจากคุณไม่ลงแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าสุดท้ายท้ายสุดเขาน่าจะกลับมาหาคุณนะกลับมาขอคืนดีกับคุณ หรือกลับมาหาคุณเพื่อที่จะอยากสานสัมพันธ์กับคุณต่อไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือวันนี้ถ้าเกิดไม่ได้กลับมาในทันทีก็ต้องบอกเลยว่าความดีของคุณนะจะปรากฏขึ้นอยู่ในหัวใจของเขาเรียบร้อยแล้วเพราะวันนี้ต้องบอกเลยความดีของคุณพลังเสน่ห์ของคุณพลังบุญของคุณที่คุณสะสมมาที่คุณสร้างมากับเขาอะมันจะ เขาเรียกว่า ปรากฏขึ้นในใจเขาทำให้เขาระลึกรู้ถึงคุณงามความดีของคุณระลึกรู้ถึงคุณค่าและเสน่ห์ของคุณขึ้นมานะทำให้เขาต้องทบทวนตัวเองใหม่นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความรู้สึกที่อยากจะตัดใจหรืออยากจะลืมคุณนะมันจะทำไม่ได้ในวันนี้เพราะเขาจะลืมคุณไม่ได้ตัดใจจากคุณไม่ได้แล้วมีโอกาสที่สุดท้ายเขาอาจจะกลับมาขอคืนดีกับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ